ตำนาน
โอ้ลงลำน้ำเลย
เรื่องกาหลง พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเกิดในไข่ท้องแม
ค่อนข้างที่จะ เอาไปมันได้ละ รอกันเนอร์ลูกศิษย์เนอ่ ร์เดี๋ยว
กา
รอก่อน
ต้นมะเดื่อย้อยห้อยห้างริมฝั่งคงคาพายุลมหลวงพัดมาให้ไข่แม่กา
รอเรืออยู่ นี่ตั้ง
นั้นล่องลอย เจ้าลูกน้อ
ต้องผมตั้งนี่ก่อน
ยกลอยใจของแม่
ค่อนข้างที่จะ เลิก
สลดใจแต่
แล้วก็เป็นตั้ง
แม่น้ำตานองเจ้าลูกเอ๋ยไข่แม่ตึงห้าฟอง สายใจแม่ไหลล่องไปอยู่ห้อง แห่งใด แม่ตามหา ลูกมาแสนไกลแม่ลงเข้าดงไพร ภูเขาใหญ่ในหิมวัน บินลอยล่องฟ้าโซโซหาลูกเจ้าจอมขวัญ รอยแรงแม่บินผกผันสิ้นใจหักมันอกแม่แตกตายยอดดอยนี่ไม้ บ่หายห่วงลูกด้วยความพันผูกฮักลูกบ่จืดจาง ดวงวิญญาณอันประเสริฐแห่งนางขึ้นไปสถิตสว่างยังดุสิตามหา พรหม ไข่ฟองตีหนึ่งแม่ไก่เก็บได้ถวา น้ำกะกุสันโธชื่องามไหลล่องแม่น้ำคงคา ไข่ฟองที่สองแม่นาเก็บได้นำมา ชื่อโกนาคมโนเลี้ยงจนเติบโต เลี้ยงเราไข่ฟองที่สามนั้นมีแม่ เต่า แม่เก็บเจ้า มาเลี้ยงชื่อกัสโป ไข่ฟองที่สี่แม่วัวเก็บได้ชื่อโคตโม สีอริยเมตไตรโยเป็นฟองที่ห้าแม่ราชสีห์
น้ำท่วมเชียงรายอีกแล้ว ตอนนี้ติดต่อโลกภายนอกไม่ได้เลยครับ สะพานก็ขาด ท่อนไม้ ร้านค้าไปหมดแล้ว
พระโพธิสัตว์ทั้งห้าบวชเป็น มุนี เดินทางมาพบน้องพี่จอมดอยแห่งนี้เวียงกาหลง ได้อธิษฐานถ้าบุญสมปานทั้งห้าพระองค์ ลูกนี้มีความประสงค์ใครหันหน้าองค์พระนาง คติกา มหา พรหม บุญเลิศอุดมอยู่สวรรค์จันดุสิตา เสด็จลงมาให้ลูกทั้งห้าถวายปูจา จุดประทีปตีนตา อภิวันทาตามในตำนาน